อุ๊ย วันนี้เราจะไปปิกนิกกันนะคะ ที่
นาของเรา
ที่
นาของเราเอง แล้วจะถามซ้ำทำไม
<laughs> ก็คืออยู่ใกล้ๆนี้แหละ อืม
อืม
แต่ว่า ไม่อยากจะคุยว่าเอาของไปเยอะมาก
เอาของไปเหมือนย้ายบ้าน
<laughs> สาบานว่าไปแค่นาใช่ไหม <laughs> ถึงขั้นเอารถเก๋งไปอ่ะทุกคนคิดดูดิว่ามันแบบ
เหมือนย้ายบ้านแหละ
เออ เหมือนจะไปปิกนิกไกลอะไรอย่างนี้เตรียมทุกอย่างไป
อืม เออ แล้วประเด็นคือยังไม่หมดนะไปแวะซื้อขนมอีก
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นาจ้า
Okay.
ไปแล้ว
เธอน้ำอะไรไหม หยิบหยิบหยิบมาหยิบตามกันพอผมไม่รู้นะ ตอนนี้อยู่ถึงนาเราแล้ว นี่ไงคนของมามันย้ายบ้านนี่บางส่วนเอาลงไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเก้าอี้ เอาไป ตุ้มซ่ามมาเราแค่นี้ก็ทำเปียก
อันนี้แม่ฮ่าฮ่า
มีมีช้อนเปล่า
แม่ห่อปิ่นโตให้
อืม
นี่ อันนี้ผัก
ผักทอดผักต้ม
แล้วก็นี่
ต้มจืดหน่อไม้
หน่อไม้แม่ไปขุดมาจากหน้าบ้านเมื่อวาน
อืม
ข้างๆโรงเรียน
อันนี้อะไรอะ
อันนี้
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ น้ำพริกกะปิ
พริกกะปิ
แล้วก็ข้าว
อืม
อุ้ย เอาไป
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วจ้า กินข้าวกันเถิด
อาการมันเป็นยังไง
ก็คือแกะถุงออกมาก็ได้กลิ่นแปลกๆใช่ปะ แต่เราก็ไม่คิดหรอกว่าเป็นขนมอันนี้เว้ย
ลองกินดิเผื่ออร่อย เป็นไง
ไม่ไหวอ่ะ จะอ้วก สู้วันนี้ก็ไม่ได้ เนี่ย เพราะไก่ <laughs> อะไรสุด
อืมตอนนี้เราก็อิ่มแล้วกำลังเก็บ
วันหลังทำส้มตำมากิน
อืม รอบหน้าเราจะต้องเอาส้มตำมากิน
มันปิดไงวะ
เธอใส่ถูกอันเปล่า
ขนาดมันไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากัน อ่ะแล้วจำได้ไหมไหนอันไหนเป็นอันไหน
อืม แล้วอันไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้นะอันของอันนู้น
อันนี้เหรอ
เอา
อันไหนเป็นอันไหนอ่ะ อันนี้ดิเออดูขอบปากมัน เนี่ย เออแม่นบอแม่น
Okay.
และก็ยังไม่สามารถติดได้
แกมันแบบ มันเป็นอะไรที่ยากมากอ่ะ เฮ้ย จริงดิเอาจริงดิ อ่ะ อันนี้ ไม่เนี่ยเห็นไหมดูปากดิ ปากมันปากอันเดียวกัน อืม
อืมได้แล้วใช่ไหม
ลองปิดอันนี้ เออ อันเนี้ยมันเป๊ะแล้วเนี่ย แสดงว่าอันเนี้ยก็ถูกแล้ว
Okay.
ฝาผิดฝาเปล่า
เออน่าจะใช่
อืมอุ้ยอ๋อ อันนี้ฝามันนูนกว่า อันนี้ฝามันเบน
อืม
มันก็เลยไม่เป๊ะ
สบายไหม
จะหาที่เอนเนี่ย เสียดายจังไม่ได้เอาเก้าอี้เอนนอนมา
อืมอุตส่าห์มาปิกนิกก็
โอ้ ระวังระวัง
ก็ยังต้องมานั่งตัดเล็บ
ลื่นลื่นเสียว
อืมทางนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเราไปสำรวจหน้าของเรากันว่ามีอะไรบ้าง นี่มีห้างพ่อทำไว้เป็นเทปูนก่อเสาอย่างดี แล้วก็มีสระสระที่เราเอาปลามาปล่อย แล้วคนอื่นก็มาตก ตกง่ายเลยนะมีบันไดให้ลงตรงนี้ นี่มีบันไดลง นี่ ลงมาถึงตรงนี้ก็ตกได้เลยเมื่อกี้เราเดินไปรอบๆแล้วเราก็มาเจอสิ่งแปลกประหลาด แล้วเราจะพาทุกคนไปดูสิ่งแปลกประหลาดกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยพยูนพยูนยูน
ไหนอะพายุ
พยูน
ไหน
นี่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 พยูนพยูน
เคยเห็นพายุเตะปะ
เธอ
หืม
ดูเลยเนี่ย
ช่วยด้วยมนุษย์ต่างดาวบุก
มนุษย์ต่างดาวที่ไหน
เฮีย อุ้ย เจ็บไหมอ่ะ เนี่ยลองกินใหม่ดิ
โอ้ยร้อน
เธอถอดหัวออกสิ
ถอดแล้ว
เหรอนึกว่าเป็นเงาะป่า
อุ้ยร้อนป่ะเราอยู่นานพอแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านเก็บของกลับบ้านกันดีกว่า
Subscribe. Subscribe.